ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็มีแหสานมือนะคะ มานำเสนอขายนะคะ วันนี้เราก็ มาให้ดูนะคะ แหสานมือนะคะ อันนี้สานเองค่ะ แหสานมือนะคะ แบบนี้ สานมือนะคะ เป็นแห16เสาค่ะ16เสาจอมดอกบัวนะคะ16เสาสองตาเอาแขนนะคะ16เสา เนี่ยค่ะ ผืนนี้เป็นด้าย6ค่ะ8เซนด้าย6แหดองแหไม่มีเพลานะคะ ด้าย6ส่วนผืนนี้8เซนด้าย4นะคะ ยาว9ศอก ยาว9ศอกศอกละ100ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อแหยังไม่ได้ติดลูกค่ะ ถ้าติดลูกแล้วก็อยู่ที่1,500นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถโทรมาที่ 0832390428 ได้เลยนะคะ